วันนี้ผมจะแกงยำมะรุมนะครับผม ไม่รู้ผมคิดยังไงครับมะรุมอ่อนนะครับมาปอกแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ต้มมันก่อนครับผม นี่ครับ มะรุมปลอกครับผมปลอกเปลือกออกครับผม ก็มีสักตะไคร้เข้าไปอีกนี่ครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ ย่านางนะครับไม่ใช่ยายนางนะครับผม ใบย่านางครับผม ทำเองกินเองครับ นี่ครับ ทำไปทำไปมันก็สีสันมันก็ เพิ่มขึ้นนะครับผม นี่ครับ ผมจะไม่ชอบเหนียวนะครับผม โอเคใบยะนางเข้าไปพอนะครับผม สีสันนะครับผม ผมว่าใส่นี่ครับผม ล้างครกแล้วครับผม ล้างแล้วครับผมก็เทเข้าไปครับผม นี่ครับเกิดมาเพิ่งเคยทำครับผมตัวนี้ครับ ไม่รู้แกงอะไรบ้างครับ มะรุมอ่อนนะครับผม แต่ว่าลูกอ่อนมันถ้าว่าเคี้ยวได้ก็ดีครับผมแต่นี่มันก็เกินเลยนิดนึงครับผม นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เอาทัพพีนิดนึงครับผม น่าอร่อยนะครับ เพิ่งเคยทำนะครับผม ยำมะรุมแกงใส่ใบยะนางนะครับผม คนอื่นเขาแกงส้มนะครับผมลองทำก็ใส่ไอ้ตัวนี้ครับ ปลาหมึกแห้งแล้วก็ ปลาช่อนทะเลนะครับ ถ้าว่าใครชอบข้นๆก็ใส่ แป้งข้าวเหนียวได้ครับ แต่ผมไม่ชอบข้นเท่าไหร่ครับ นี่ครับ มีไฟอยู่นะครับผม ติดไฟอยู่ครับ มันจะออกเดือดๆนิดนึงครับผม คนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไอ้ตัวนี้ด้วยครับผม ใส่แป้งหวานนะครับผม ครับ เท่านี้พอครับ ให้มันเดือดก่อนครับผม นี่ครับผม เดือดแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับผมเสียงมันจะพูด บุญเปลี่ยนอย่างนี้นะครับผม เสียงเอือกระทึกคึกโคมนะครับ เขาบ้านติดกันนะครับผมนั่นบ้านผมแล้วก็บ้านเขานะครับผมแล้วก็ด้านนี้ก็ไปซอยนิดเดียวครับมาถึงสองวาด้านนี้ก็บ้านคนนะฮะ ครับผม เริ่มหอมแล้วครับผม นี่นะครับผม เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ